สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 5 แล้ว EP ที่ 6 นะครับ คือหลังจากเมื่อวานนี้นะครับ เราก็จะให้รถ มาปรับหน้าดินนะครับ เนี่ยมาไถให้ดินมันแตก นี่ก็คือสภาพที่เราเตรียม จะปลูกกันแล้วนะครับ วันนี้เราทำอะไรกันติดตามกันได้เลยครับ วันนี้นะครับเราก็กำลังจะปรับ เตรียมแปลงผักนะครับ ไว้ปลูกผัก เราจะไปสัมภาษณ์แต่ละคนกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นชุดธรรมดาธรรมดาหน่อยเพราะว่าทำในร่มนะครับ เทลลี่ เนี่ยนี่ก็จะเป็นเทลลี่นะครับ เทลลี่ก็ทำอะไร
อันนี้ ที่เฮ็ดอัน เตรียมแปลงอันปลูกผักหอม
<laughs> ปลูกหอมนะครับนี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องบอสครับ วันนี้น้องบอสมาด้วยชุดสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ ไม่แดงไม่มีแรงไถนะครับ
ปากไม่แดงไม่มีแรงออกบ้าน
นี่ก็จะเป็นที่เอารถ ขึ้นมาไถเหมือนกันครับ แล้วก็จะทำเป็น แปลง นู่นก็จะเป็นพี่พลนะ เนี่ยครับอีกคนนึงนี่ก็จะเป็น หลวงตาพลนะ ปกติก็มาช่วยบ่อยอยู่ครับ แต่วันที่มาก็จะไม่ตรงกันนะครับ เนี่ย ไม่ทราบว่าพระอาจารย์อยู่วัดไหนนะครับ อยู่วัดไหนเหรอครับ
วัดดอนโพ
อยู่วัดดอนโพครับดอนโพนี่อยู่ตรงไหนครับผม
อยู่ระหว่างกึ่งกลางพรรษา
<laughs> นี่ครับ นี่ก็ ตากแดดครับ ก็จะตัวแดงๆเนี่ย นี่ก็จะเป็นฝีมือของ อาจารย์พลนะครับ หรือเรียกว่าหลวงตาพลก็ได้นะครับ ตอบพ่อออกมาเลยมึงเนี่ย นี่ก็เป็นพระอาจารย์ครับ ก็จะสั่งงานครับ ไม่เหมือนแปลงเลยอันนี้นะ ตีอบอนี่ อ๋อเอาสันเอา
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
อยากหัวเลยงั้นกูขอฟัง
Action
ครับสำหรับ เอาคือ อ๋อ
โอเคครับ
ครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำเป็น แปลงผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 แปลงครับ ก็จะมี ปลูกต้นหอม ปลูกพริก บ่แม่นดอกไม่อยากหัวเลยบอกว่าไปเลย ปลูกพริกแล้วก็ ผักกาดขาวผักกวางตุ้ง แล้วก็ ผักอื่นๆอีก หลายอย่างนะครับก็แล้วแต่ <coughs> จะหามาปลูกครับ
อันนี้ก็ทำวิธีทำดินดิ
อันนี้เราก็จะ เอาดินข้างล่างนะครับมาทำเป็น
เป็นแปลง
ทำเป็นแปลงผักนะครับอันดับแรกก็ต้อง เอาดินขึ้นมาให้เป็น ร่องครับเขาเรียกว่ายกร่องครับภาษาบ้านๆ แต่สำหรับบ้านผมเขาก็จะเอิ้น บ้านคันคู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ แต่งหน้าดินให้มันสวยนะครับ เอาแล้วป่ะ แต่งหน้าดินให้มันสวยเป็น รูปสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ หลังจากเราเอาดินขึ้นมากองเสร็จแล้วก็ จะแต่งหน้าดิน เพื่อที่จะ ไว้ปลูกผักของเรานะครับ
ทำอะไรปะนี่
อ๋อ เอาวะ
มึงจะทำอะไร
หลังจาก เตรียมแปลงเสร็จนะครับเหนื่อยสักนิดแล้วก็อยากกินน้ำสะอาดสะอาดนะครับแล้วก็ ต้องมากินในถังนะครับ คติประจำใจ น้ำสะอาดสะอาด
นี่นะครับแล้วก็ จะเตรียมแก้วครับ มาไล่มาทุ่งเราไม่มีแก้วเราก็จะทำอย่างนี้ครับเป็นการ DIY ครับนำขยะมารีไซเคิลนะครับ เนี่ย เราก็จะได้แก้วมาแล้วนะฮะ
แก้วสะอาดสะอาด
ผม เนี่ย โอ้โห
ที่ว่า
ชิวลี่จะกินน้ำอะไรมีอยู่อันเดียว
น้ำโคกน้ำโคก
นี่ครับ เอาไปอยู่เราวิดีโอนี่นะ EP พิเศษนะครับชิวๆนะครับ เนี่ย
น้ำสะอาดสะอาด ชื่นใจ
ไปทำอะไรต่อครับวันนี้
เอาละ ช่างภาพชอบนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาจารย์กันนะครับนี่ฮะ พระอาจารย์ก็ ละลายไขมัน <laughs> เป็นไงบ้างครับความรู้สึกของวันนี้สภาพอากาศที่หนองคาย
ร้อน เหนื่อย
อ๋อ
เอ้า แต่ไม่มีฝน
แล้วเป็นไงบ้างครับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้
น่ากลัว แล้วก็ล่อแหลม แต่ว่าก็ต้อง save ตัวเอง เพราะว่า เรามีครูบาอาจารย์ที่ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ มีครูบาอาจารย์ให้คำแนะนำ แล้วก็ สาธิตวิธีการต่างๆ ในการทำความสะอาดระหว่าง การอยู่ใกล้กัน แล้วก็การสนทนา แล้วก็ เกี่ยวกับการล้างมือให้สะอาด ยังไงก็
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ หมั่นล้างมือ ใส่ผ้าปิดปาก เว้นระยะห่าง เนี่ย เป็นตัวสำคัญให้ห่างไกลจากโรคโควิด เจริญพรนะ
Very good เราก็จะเปลี่ยนเครื่องครับสงสารเครื่องเล็กครับ พี่พลก็จะอาสา ยกคนเดียวนะครับ นะฮะ โอ้โหโอ้โหไม่ค่อยจะหนักเท่าไหร่เลยนะครับ ไปแล้วฮะ ไม่บาปนะครับไม่บาปนะครับ ท่านอาสาทำเองครับ เพื่ออยากได้ผลผลิตที่ ตกด้วยหยาดเหงื่อของตัวเองนะฮะ
ใจดีเดี๋ยวว่างกัน
นี่ครับเราก็จะเปลี่ยน <laughs> เราก็จะเปลี่ยนเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เครื่องเล็กอยู่เราก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคฮะ แล้วก็รอ
อันดับแรกเขาก็ต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่า เครื่องน้ำมันหมด ใส่กระบวยครับ เพื่อที่สิให้ น้ำมันมันลงง่ายแล้วก็
มือบสัน
บ่เหี่ยครับ โอ้ ไหลลงปั่นน้ำมันครับ
วันนี้แดดร้อนจังเลย
อันนี้ เราจะ ติดตั้งเพื่อที่จะ ดูดน้ำจากคลองตรงนี้นะครับไป หมักดิน ให้มันเปื่อย เพื่อที่จะปลูกผัก สวนครัวครับ
นี่ก็จะเป็นการไล่ สายผ้านะครับ เราต้องไล่สายออกไปนู่น นี่ก็จะเป็น ดินที่ ลูกศิษย์ได้มาไถไปให้นะครับ แต่ว่าตอนที่มาไถผมไม่ได้อยู่ครับผมไปเรียนหนังสือครับ เดี๋ยวนี้เรียนหนังสือเลิกเรียนถึงจะมาถ่ายได้ครับ เนี่ย
ครับเขาเรียกว่า กอง หัวกะโหลกนะครับ
กองเพื่ออะไรเหรอ
ใส่เพื่อที่จะ ไม่ให้พวก เศษใบไม้อะไรเข้าไปในเครื่องตัวนี้ครับเพราะว่าตัวนี้ จะเป็นหัว สายดูด น้ำเข้า เครื่องนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็เอานี้จุ่มลงไปในน้ำ
วันนี้ทุกคนก็ จะอาบแดดหน่อยนะครับเพราะว่าอยากตัวดำครับ เดี๋ยวที่บ้านไม่เชื่อว่ามาทำสวนครับว่าทำไมตัวขาวจัง เราก็ต้องทำตัวดำๆไว้นะ
ต่อมาก็ ที่จับตัวนี้ค้างไว้แล้วก็หมุนเต็มที่
นี่ครับนี่ก็เป็น หลวงตาพลนะครับ ก็จะช่วยเหลือ นี่ครับ เป็นศิษย์เอกของอาจารย์ครับผู้ใกล้ชิด
ศิษย์รอง ศิษย์คนรอง
เนี่ย
นี่ครับศิษย์เอก
คนนี้ก็จะเป็น อะไรนะ อะไรนะหัวใจสิง <laughs> หัวใจสิงนะ อันนี้คืออะไรครับทิวลี่
ไอ้ เขาเรียกว่าการตักน้ำล่อ
ตักเพื่ออะไรฮะ
น้ำนะ <laughs> เทใส่เครื่องครับ เพื่อที่ให้ ช่วยดูดน้ำจาก ข้างล่างขึ้นข้างบนนะ
ดูดหรือไล่อากาศ
ดูดเลย กรอกให้มันเต็ม หัวตัวนี้นะครับ
เราจะรู้ยังไงว่าเต็มแล้ว
เข้ากันแนมเบื้องเอาครับ
ทางนู้นก็จะเงาๆหน่อยครับไม่ค่อยมีใครพูดจากัน เบม <laughs>
แล้วก็จะเริ่มติดเครื่องดูนะครับติดเลย
เนี่ย โอ้ย นี่เมฆบังพระอาทิตย์ครับ เย็นสบายเลยครับไม่มีแดด
ไม่ต้องติด
นี่ก็จะเป็นการเร่งเครื่อง <laughs> มึงเร่งเครื่องเปล่า
แรกก็ติดอย่างนี้หน่อย
มันไม่กระโดดหรอไม่เอาอะไรมารัดวะ นี่ก็จะเป็นการ จิ๋วไม่ไล่สายหรอ นี่ก็จะไปหาไม้ อันนี้เราก็จะไปหาไม้มาครับนี่ก็จะเป็นน้ำ
อันนี้ ยึดเพื่อที่จะไม่ให้เครื่องสั่นนะครับ เราก็ใช้เชือกมารัด โอ้ยพี่พงษ์สั่นก็แน่นเว้ย
นี่ก็จะเป็นกิจวัตรที่ต้องทำทุกวันนะคะ คือต้องรดน้ำต้นไม้ อย่างต่ำ2 รอบนะคะ หนักอ่ะ หนัก
อ๋อตายตายตายต้นกล้วย ยาสายอย่างมันเสียนั่นต้น อย่าดึงอันนั้นหลายเด้อ มันจะพันต้นมัน นี่ครับนี่ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำทุกวันก็คือว่าเราก็ต้องรดน้ำมันครับ นี่ครับ อย่างต่ำนี่คืออาทิตย์หนึ่งก็จะมารดประมาณสัก 2-3 ครั้งครับ สลับวันแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนว่างเราก็จะมารดทุกวันนะครับ เนี่ย
ลบนะคะ
น้องบีมก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขในการรดน้ำต้นไม้ครับเพราะว่าน้ำก็ค่อนข้างเย็นนะครับเพราะว่ามันเกิดจากตาน้ำพอดีนะครับบางครั้ง เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เอาเครื่องสูบน้ำตัวใหญ่มานะครับแล้วก็ความรู้สึกคือเกรงว่าน้ำในบ่อนี้จะไม่พอนะครับ คือท่อมันใหญ่ครับเราก็จะดูด ไวหน่อยนึง ก็เลยจะมาดูดน้ำในบ่อนี้ครับบ่อที่เขาปล่อยมาให้เรานะ จริงๆถ้าบ่อนี้ไม่มีเราก็จะไปดูดอยู่ที่บึงนะครับ ตรงนู้น เอามาครับ แต่ว่า เราก็ดูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ฟิลลี่ทำอะไร
อันนี้ดูดน้ำออกจากกัน ให้หน้าให้นี่นะครับ เพราะว่า อันดับแรกเขาดูดน้ำมาหมักดินไว้ให้มันเปื่อยแล้ว ตอนแรกดินมันจะเป็นก้อนคูค้าแบบนี้ครับ เราก็ต้อง ดูดน้ำใส่เพื่อที่จะ เป็นการหมักดินนะครับ อันนี้ ต่อไปเราก็จะดูดจาก นาตรงนี้มา ใส่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ เป็นการหมักดินให้มันเป็นแบบเป็นตุ่มเป็นอะไรเราจะได้แบบ
ให้ดินมันชุ่มชื้นนะครับมีน้ำมีอะไรประมาณนี้นะ
ง่ายต่อการเพาะปลูกต่อไป
โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังจะตั้งเครื่อง เดี๋ยวเราก็จะไปหา เอาที่มาบังแดด นี่ก็จะเป็นที่ บังแดดของเรานะครับเราก็จะมาทำที่บังแดดให้เครื่องไม่ร้อนไม่โดนแสงแดดมากเกินไปถ้าเครื่องร้อนนะครับเดี๋ยวมันระเบิด อันนี้ก็
อันนี้ก็ เฮ็ดไหมเขาก็ต้องตอกลักปิกนะครับ เพื่อที่ ยึดไม่ให้เครื่องมันสั่น เดี๋ยวมันตกน้ำ
ตกน้ำแล้วมันพังหรือเปล่า
พัง
<laughs>
เครื่องสั่นตกน้ำพังเลยครับ
นู่นครับน้องบีม ตอนนี้อยู่คนเดียวครับทำงานเงาเงา นะโบกมือให้เราครับน้องบีม เงาเงา ทางนู้นก็อยู่ด้วยกัน3คนแต่ละคนมีคนแต่คนแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันก็จะเงาเงาครับ แต่เวลาผมไปที่ไหนครับผมไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ครับผมพูดมากอยู่คนเดียว เนี่ย ตอนนี้ครับฮิวลี่ก็เริ่มจะไล่สายไปนะครับ อันนี้เป็นสายที่แบบ สายผ้าครับสายผ้ามันก็จะมีช่องนิดนึงครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดูเป็นน้ำพุเลยอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จะต้องซื้อใหม่นะครับเนี่ยแต่ว่าไหนๆซื้อมาแล้วใช้งานยังไม่ถึงเดือนเลย นู่นนะครับก็จะไปไล่สายครับว่าสาย มันติดตรงไหนครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นแปลงที่เรา เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเช้าตอนนี้ก็เวลา บ่าย 3:50แล้วครับ อีกประมาณ1 ชั่วโมงเราก็จะกลับกันแล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็นแปลงที่เราเตรียมไว้ นี่ครับ เราก็ย้ายเครื่องสูบน้ำ
ฮะเอาทำไมไม่ขยายสายยางก่อนแล้วค่อยเล่นน้ำ น่ารุดแล้ว
ทิวลี่อย่าฟ้าว เนี่ยน้องบีมก็จะเตรีย
ไม่ลืมสายยางก่อน
มสาย ทิวลี่ก็จะเตรียม เครื่องสูบน้ำ
เฝ้าคือแท้อยู่นี่
ทิวลี่มึงก็ฟ้าวคือแท้เอาจะน้อบาน่ะ บ้า นี่ครับ ทิวลี่ทำอะไร
อันนี้จะ สูบน้ำขึ้นไปรดแปลงผักที่เรา ยกร่องตอนแรกครับ
นี่นะ
เพื่อที่จะให้แปลงผักเรามันชุ่มแล้วก็ ลงผักได้ง่ายครับ
มาแล้วครับ นี่ครับ หลังจากที่เรา สูบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะ รดน้ำใส่แปลงนะครับให้ดินชุ่มชื้นมีน้ำ เพราะว่า นี่ก็จะเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับที่ว่าไม่ได้ใช้งานดินนี้เลยดินก็จะแห้ง ตอนนี้ครับสายยางก็หลุดนะ <laughs> พี่รีบเล่นน้ำเหรอ <laughs> ตอนนี้ครับพระอาจารย์ก็ เล่นน้ำแล้วนะครับสงสัยร้อนนะครับอากาศในวันนี้ <laughs> อยากเล่นน้ำนะ พี่นัทพี่รีบเล่นน้ำแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ทำงาน ทำไร่ทำสวนนะครับ เราก็อยากให้ถึงวันที่ประสบความสำเร็จ เร็วที่สุด <laughs> แต่เราก็ค่อยๆไปทำ5 นาทีครับพัก20 นาที เนี่ยอาจารย์ มาแล้วครับมาแล้วครับ ทิวลี่ก็ เตรียมรดน้ำต้นไม้นี่ก็จะเป็นความสุขของเขานะครับ คนนี้โสดนะครับใครที่อยากมีแฟนแบบทำได้ทุกอย่างขยันทำงาน ก็
ยกเว้นอย่างเดียวคือหยัง
ติดต่อได้นะครับ
ยกเว้นอย่างเดียวคือ
คืออะไร
ขยันบ่ขยันเรียน
ปริญญาไม่มีนะครับ คนนี้ <laughs> ไม่เน้นปริญญานะครับแต่เน้นปฏิบัตินะฮะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น แปลงที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับผม นู่นก็จะเป็นน้องบีมครับก็จะโบกไม้ <laughs> โบกมือ นี่จะเป็นน้องบอส นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ สุภการยาเคนนะครับว่า เอา น้ำก็หลุดอีกแล้วนะครับ สงสัยน้ำมันแรงเกินไป เนี่ย
บ่มีหมดบาดนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
มีแต่ว่าแห้งโพด
เนี่ย ที่ไหนมีน้ำแล้วที่นั่นก็มีความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นนะครับ ใช่ไหมทิวลี่ ทิวลี่ทำอะไรอันนี้น่ะ
ใครอยากเรียนน้ำก็มาด้วยครับ
ทิวลี่พี่นัทร้อน พี่นัทร้อน
ร้อนปะ
เอาให้พี่นัท
นี่เป็นการนั้นพรมนาดิน ให้ดินมันซุ่มให้มันเสร็จตัวได้จักหน่อยนะ เพราะว่า เวลาเราเอาผักลงเนี่ยมันค่อยง่าย
แปลงนี้จะปลูกอะไรทิวลี่
แปลงนี้จะเป็น ผักบุ้งครับ
เป็นผักบุ้งครับ
แปลงต่อไปก็จะเป็นลงพริก ขี้หนู สวน แปลงต่อไปก็จะเป็นพวก ผักกาด ผัก แล้วก็ผักกวางตุ้ง
อยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
แปลงต่อไปก็จะลงพริก แล้วก็หอม ป้อมหอมเปรย์ แล้วแปลงสุดท้ายนะครับเป็น โครงการของผมครับ จะทำ
โครงการของ ทำอะไร
ปลูก กระเทียม กินหัวครับกับหอ
<laughs>
มแดงครับ
หอมแดงกับกระเทียมนะครับแปลงของเขาครับเขาก็อยากจะทำ แล้วกระเทียมกับหอม กระเทียมกับหอมเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้าง
จะ หมักหมูกับทอดไข่นะครับ แล้วก็เอาไว้กินกับอัน เป็ดแก้วครับกินส้ม
เดี๋ยวเราไป ดู การปรับหน้าดินของพระอาจารย์กันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นศิษย์พี่กับศิษย์น้องเขาสนทนาธรรมกันนะครับ นี่ครับบอส
อะไร
นี่ครับ นี่ก็เป็นหลวงตาพลนะครับ
ที่ไม่ใช่หลวงตา
หลวงพี่ครับหลวงพี่
ตาแก่
ที่เรียกว่าหลวงตาก็เพราะว่าอารมณ์นิ่งดั่งหยดน้ำนะครับ
ไอ้ว่าหยดน้ำไม่นิ่ง เอาอีกแล้วกู ขอเวลาหน่อย ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ฝาก กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ